สวัสดีครับสำหรับ flight ที่จะรีวิววันนี้ก็คือ TG644 จากกรุงเทพไปนาโกย่านะครับ ออกเดินทางเที่ยงคืน 5 นาที เช็คอินที่ แถว C กับ D นะครับผม ในทริปนี้เบียร์เดินทางเป็นชั้น Economy แต่ว่าตอนเนี้ยมานั่งรอขึ้นเครื่องอยู่ที่ lounge ของการบินไทย เริ่มต้นด้วยบรรยากาศของห้อง lounge ของการบินไทยนะ วันนี้เหมือนคนจะเดินทางน้อยนะครับ เบียร์เคยมาครั้งหนึ่งเข้ามาคนเต็มเลยแน่นเอียดเลย แต่วันนี้ โล่งเลยครับ คนน่าจะเริ่มเดินทางน้อยลงละก็ ตักอาหารมาทานนะครับสำหรับรายอาหารก็จะมีอาหารร้อน แล้วก็เป็นพวก snack นะ ของว่าง ป๊อปคอร์นเค้กนะกาแฟ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่ม soft drink โค้กสไปรท์นะครับ เบียร์ แล้วก็น้ำเปล่านะ ก็จะมีบาร์เครื่องดื่มร้อน น่าจะเป็นพวกกาแฟต่างๆ อันนี้เบียร์ตักมาก็จะเป็นข้าวกับ ผัด ผักนะ มีแซนด์วิช มี เนี่ย เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเป็นสี่เหลี่ยมนะเนี่ย ต้มยำกุ้ง แล้วก็น้ำกับโค้กนะครับ เครื่องบินที่เดินทางวันนี้คือเครื่อง Boeing 787-9 นะครับ ซึ่ง เบียร์ซื้อที่นั่ง Preferred Seat นะครับ ที่นั่ง Preferred Seat จะเป็นแถว 31 นะ คือที่นั่งด้านหน้า แล้วก็ จะมีค่าใช้จ่าย ค่าซื้อที่นั่งด้านหน้านะ คนละ 1,600 บาท นี้กำลัง boarding นะครับ สำหรับที่นั่ง Preferred Seat นะตัว Entertainment จะเก็บอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ ต้องกด แล้วยกขึ้นมา อย่างนี้ ต้องกด release ก่อน กดลงไป แต่เวลา take off landing ต้องเก็บนะ จะต่างกันกับ ที่นั่งปกติทั่วไป เดี๋ยวเราเก็บลงไปก่อน หลังจากเครื่องขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเขาจะมี แซนด์วิช แฮมชีสมาเสิร์ฟให้สำหรับผู้โดยสาร ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ สำหรับผู้โดยสาร ROP Gold นะครับ ตอนนี้เบียร์เป็น ROP Gold นะ เขาก็จะมีของว่างก่อนนอนมาให้ด้วยก็ จะเป็นโค้ก ผสมเลมอนนะ แล้วก็จะมีเป็นถั่ว ผลไม้อบแห้งนะครับ เม็ดธัญพืชต่างๆนะ มื้ออาหารเช้านะครับ จะเริ่มเสิร์ฟตอน ตี 4ของเมืองไทยนะ ก็จะเป็น มีข้าวผัดกุ้งกับออมเล็ตนะครับผม แต่เบียร์เลือกเป็นออมเล็ตมานะ ซึ่งอันเนี้ยคืออร่อย อร่อยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะของการบินไทย ก็จะมีผลไม้ มีโยเกิร์ต น้ำนี่เราก็เลือกได้นะ ว่าจะเป็นน้ำส้มหรือว่าจะเป็นชาเขียวชาร้อนนะครับ แล้วก็ขนมปังก็จะเป็นครัวซองนะ สำหรับการบินไทยนะครับ จะมีบริการ Wi-Fi on board ด้วยนะ ก็วิธีการเข้าคือต่อ Wi-Fi แล้วก็ มาเข้าเบราว์เซอร์พิมพ์ thaiskyconnect.aero aero นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคลิก Go Online มันก็จะมีแพ็กเกจ ขึ้นมาครับสำหรับ แพ็กเกจจะแบ่งเป็น สำหรับการแชท 7.99 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดจะใช้แบบ ไม่จำกัดเลยก็คือ เข้าโซเชียลเน็ตเวิร์กเล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็แชท 24.99 US ดอลลาร์ แล้วก็ จะดู YouTube ได้ จะอยู่ที่ 39.99 US ดอลลาร์ ซึ่ง สามารถตัดผ่านบัตรเครดิตนะ แล้วก็จะ connect ได้เลย เราก็จะดู Entertainment System กันหน่อยนะ หนังของการบินไทยเนี่ยจะมีการอัปเดตทุกๆ 1 ไตรมาส อันนี้เบียร์สังเกตเองนะ คือ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมา ถ้าเกิดใครรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็บอกหน่อย ก็คือ เท่าที่เบียร์สังเกตอะเขาจะเปลี่ยนอัปเดตหนังทุกๆ 3 เดือน หนังก็จะมีตัวเลือก อยู่พอสมควรนะ แล้วก็จะมีหนังใหม่จอห์นวิก 4 อันนี้ seat ด้านหน้า prefer seat ตัว entertainment มันก็จะพับอยู่ด้านล่าง เราต้องกดแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ เวลาเครื่องขึ้นลงก็ต้องเก็บนะ อันนี้หนังนะครับ หนัง ก็จะมีอยู่ มากมายพอสมควรเลยสำหรับตัวเลือก ถือว่าดีขึ้นนะ เบียร์จำได้ว่าตอนก่อน ตอนช่วงที่โควิดเนี่ย บินไปแฟรงก์เฟิร์ต หนังมีน้อยกว่านี้มาก อันนี้คือปรับปรุงละ เยอะขึ้น นอกจากหนังก็จะมีเพลง แล้วก็รายการทีวีนะครับ ลองดูรายการทีวีนะ รายการทีวีก็จะมี พวกการ์ตูน แล้วก็น่าจะเป็นพวกซีรีส์นะ แต่ซีรีส์มัน ไม่ได้มาจนจบหรอกนะ ซีรีส์มันจะมาแบบแค่ตอนตอนตอนแค่นั้นเอง ดูได้ไม่จบหรอก ก็จะเป็นเพลงนะครับ ตอนนี้การบินไทยไม่มี ช้อปปิ้งนะครับ ไม่มี duty free shopping นะ อันนี้ของเด็กก็จะมีเกม มีเกมอะไรบ้าง ไม่มีเกมให้เล่นนะ โอเค แล้วก็ จะเป็น หน้าจอ แผนที่ ทั่วๆไปนะครับ โอเค อันนี้เรา <coughs> อีกประมาณชั่วโมงครึ่งจะถึงแล้ว
สำหรับที่นั่ง preferred seat บนการบินไทยนะ มันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือสำหรับคนที่ตัวสูง อย่างเบียร์เนี่ยตัวสูงขายาว ขามันจะยืดได้ไม่สุด เวลานั่งเนี่ยเราจะต้องงอขานิดนึง ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์นานๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบอึดอัดหน่อยนะ เพราะว่าเรายืดขาได้ไม่สุด ถึงแม้ว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะดูกว้างกว่าที่นั่งทั่วไป แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็น partition กั้นน่ะ มันไม่สามารถสอดขายืดเข้าไปได้เหมือนที่นั่งแบบว่าที่เราสอดขาเข้าไปในใต้เก้าอี้ของข้างหน้า ทำให้ขาเวลานั่งเนี่ยมันก็เลยจะงอนิดนึง อันเนี้ยเป็นข้อเดียวที่อาจจะอึดอัดสำหรับคนตัวสูง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อแนะนำไว้นิดนึงสำหรับคนที่จะมานั่งตรง prefer seat นะ ส่วนเรื่องที่นั่งที่ใกล้กับเครื่องยนต์เนี่ยเสียงไม่ค่อยดังนะ จริงๆแล้ว ด้านหลังเครื่องยนต์เนี่ยเสียงจะดังมากกว่า เพราะว่ามันมีเสียงลม แรงกว่า แต่ด้านหน้าเครื่องยนต์เนี่ยหรือด้านข้างเครื่องยนต์เนี่ยเสียงไม่ค่อยดัง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครกังวลว่ามานั่งใกล้เครื่องยนต์เสียงดังหรือเปล่าไม่เลย เสียงเงียบ
ท่านผู้โดยสารคะ
โดยเฉพาะ Boeing 787 เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยเสียงมันเงียบมากกว่าเครื่องรุ่นอื่นอยู่แล้ว
การบินไทยได้นำท่านมาสู่ท่าอากาศยานนานาชาติชิโตเซ แล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งและพักผ่อนอยู่กับที่
จบการรีวิว flight การบินไทย flight นี้แล้ว อย่าลืม
จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรับทางดับ
กดติดตามกันด้วยนะกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ
เมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ โปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่อง